ย้อนเหตุป่วน SCB เคยโดนทั้งระเบิด M79 ถล่มช่วงม็อบนปช.จับตาคณะราษฎรวันนี้ ซ้ำรอยหรือไม่ จากที่กลุ่มราษฎรได้เปลี่ยนสถานที่นัดชุมนุมใหญ่วันที่ 25 พฤศจิกายน จากสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ เปลี่ยนไปเป็นสำนักงานใหญ่ธนาคารไทยพาณิชย์ โดยล่าสุดวันนี้เพนกวินนายพลิตชิวารักษ์แกนนำกลุ่มคณะราษฎรได้ออกมาโพสต์ข้อความลงใน Facebook ระบุถึงการนัดหมายชุมนุมในวันนี้ว่า ด่วนม็อบ 25 พฤศจิกา เปลี่ยนไปสำนักงานใหญ่ SCB ขอชี้แจงเหตุผลดังต่อไปนี้ เพื่อลดการปะทะจากตำรวจ รวมถึงทหารและม็อบจัดตั้ง เพื่อไม่ให้เป็นเหตุให้เกิดการใช้ความรุนแรง การประกาศกฎอัยการศึก การรัฐประหาร หรืออะไรก็ตามที่เป็นเกมชั่วร้ายของทรราช เพราะกษัตริย์วชิราลงกรณ์โอนหุ้นไทยพาณิชย์ ซึ่งเป็นสมบัติชาติไปเป็นชื่อตัวเอง ดังนั้นพรุ่งนี้พบกัน 15 นาฬิกา หน้าสำนักงานใหญ่ธนาคารไทยพาณิชย์ อย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้ การมุ่งก่อเหตุการณ์ไม่สงบและความวุ่นวาย โดยมุ่งเป้าไปที่ธนาคารไทยพาณิชย์ได้เกิดขึ้นมาแล้วหลายครั้ง โดยเฉพาะในช่วงที่การเมืองมีความรุนแรง ย้อนรอยไปวันที่ 17 พฤศจิกายน 2553 คนร้ายลอบปาระเบิดตู้ ATM ธนาคารไทยพาณิชย์ สาขาช้างเผือกกลางเมืองเชียงใหม่ ได้รับความเสียหาย หวังสร้างสถานการณ์ ซึ่งอยู่ในช่วงการชุมนุมของกลุ่มนปช.ที่มีการแสดงออกจุดยืนทางการเมืองค่อนข้างรุนแรง ต่อมาในช่วงปี 2557 หรือในช่วงที่มีกลุ่มผู้ชุมนุมกปปส.ได้ออกมาเรียกร้องให้รัฐบาล นายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรลาออก ซึ่งในขณะเดียวกัน กลุ่มผู้ชุมนุมนปช.ได้ออกมาอีกครั้งเพื่อปกป้องรัฐบาล ทำให้เกิดความขัดแย้งกัน ทั้งนี้ยังมีการกล่าวอ้างว่า ธนาคารไทยพาณิชย์นั้นเป็นท่อน้ำเลี้ยงสนับสนุนกลุ่มกปปส.ขณะเดียวกันได้มีการก่อความไม่สงบหวังสร้างสถานการณ์ โดยก่อเหตุที่ธนาคารไทยพาณิชย์ โดยกลุ่มใดไม่ทราบอีกหลายครั้ง โดยวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2557 เจ้าหน้าที่สน.คันนายาว ได้รับแจ้งเหตุคนร้ายขว้างระเบิดใส่ธนาคารไทยพาณิชย์ สาขาถนนเลียบคลอง 2 พบกระจกด้านหน้าธนาคารแตก ฝ้าเพดานพังลงมา ตู้ ATM ได้รับความเสียหายหนัก1ตู้ พื้นบันไดเป็นหลุมกว้างประมาณ 1 ฟุต จากการตรวจสอบในเบื้องต้นพบว่าเป็นระเบิดสังหารชนิด RGD5 ซึ่งผลิตในประเทศรัสเซียและจีน ชนิดเดียวกับที่คนร้ายใช้ก่อเหตุขว้างใส่ผู้ชุมนุมกปปส.ที่ถนนบรรทัดทอง เมื่อวันที่ 17 มกราคม 2557 และที่หลังเวทีกปปส.อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ เมื่อวันที่ 19 มกราคม 2557 และอีกครั้งในวันที่ 7 พฤษภาคม 2557 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเกิดเหตุคนร้ายยิงระเบิด M79 จำนวน 2 ลูก ใส่อาคารโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ ภายในสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ย่านหลักสี่ ร้อยตำรวจเอกรักเกียรติปทุมวัน พนักงานสอบสวนสน.ทุ่งสองห้อง จึงไปตรวจสอบพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวน เจ้าหน้าที่ทหาร และเจ้าหน้าที่กลุ่มงานเก็บกู้และตรวจพิสูจน์วัตถุระเบิด หรือ EOD ร่วมทำการเข้าตรวจสอบพื้นที่เกิดเหตุ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารและสถานการณ์สำคัญ ทันทุกเหตุการณ์ พร้อมด้วยการวิเคราะห์เจาะลึกทุกข้อมูลข่าวสาร เพื่ออนาคตที่ดีของประเทศไทย จากทิศทางไทย